มาต่อกันที่ช่วงชัวร์ก่อนแชร์นะครับวันนี้มีเรื่องน่าสนใจในโลกออนไลน์มีการแชร์กันถึงอาหารที่ช่วยรักษาอาการปวดหลัง นั่นก็คือมะพร้าวผสมพริกไทย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับหลายคนไม่ทราบว่าจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราจะไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงชัวร์ก่อนแชร์กับคุณพีรพลอนุตรโสตครับ
มะพร้าวผลไม้ขึ้นชื่อของไทยที่หอมหวานสดชื่น แต่ไม่ใช่แค่ความอร่อยเท่านั้นครับ เพราะบนโซเชียลมีการแชร์กันว่า ดื่มน้ำมะพร้าวกับพริกไทยแก้ปวดหลังไม่ต้องผ่าตัด หืม ชัวร์เหรอ
เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ผมจึงเดินทางไปสอบถามนักโภชนาการสองท่านมะพร้าวพริกไทยแก้ปวดหลังได้จริงไหมครับ
ตรงนี้ก็มองดูแล้วนะคะก็ไม่น่าจะจริงนะคะ
ไม่มีงานวิจัยออกมาสนับสนุนเช่นเดียวกันว่าฤทธิ์ของน้ำมะพร้าวพอไปเจอพริกไทยแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นยาแก้ปวดหลังได้อย่างรวดเร็วแบบนั้น
ผมสืบค้นพบสูตรนี้มาจากความเชื่อบอกต่อตั้งแต่อดีตว่าการนำพริกไทยจำนวนเม็ดเท่าอายุมาตำด้วยครกหินพร้อมท่องคาถาแล้วผสมกับน้ำมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกดื่มแล้วจะช่วยให้หายปวดหลังได้โดยไม่ต้องผ่าตัด ตามหลักวิชาการเราจึงต้องมาดูว่าน้ำมะพร้าวพริกไทยและอาการปวดหลังเกี่ยวข้องกันหรือไม่
ถ้าเอาน้ำมะพร้าวมาวิเคราะห์ดูแล้วก็คือเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่มี วิตามินแร่ธาตุบางตัวผสมอยู่นะฮะแล้วก็มีน้ำตาลปนอยู่บ้าง
มะพร้าวนี่ก็มีวิตามินเกลือแร่ต่างๆกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด แร่ธาตุเซเลเนียม แล้วก็โพแทสเซียม วิตามินซี แล้วก็วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ที่สำคัญก็มีฮอร์โมนเอสโตรเจน
แล้วพริกไทยล่ะครับ
พริกไทยเนี่ยก็มีคุณสมบัติในเรื่องของเอ่อช่วยขยายเส้นโลหิตช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหาร แล้วช่วยในเรื่องของการขับลม แล้วยังฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียพวกไวรัสต่างๆได้ด้วย
ส่วนอาการปวดหลังนั้นก็มีหลายสาเหตุ
การปวดหลังมันเกิดจากการกล้ามเนื้ออักเสบกระดูกไปทับเส้นปลายประสาทไหมเกิดจากเอ่อเอ็นอักเสบไหม
หรือการนั่งการนอนที่ไม่ถูกสุขลักษณะที่ดี มันก็ทำให้เกิดการปวดเมื่อยปวดหลัง
ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วถ้าผสมกันล่ะครับ
ผสมกันก็ไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเพียงแต่ได้สรรพคุณของสองสิ่งที่มันผสมกัน เพราะฉะนั้น น้ำมะพร้าวกับพริกไทยเนี่ยก็ไม่น่าจะช่วยในเรื่องของแก้ปวดหลังได้
มันไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะมาบอกว่ากินน้ำมะพร้าวผสมกับพริกไทยแล้วมันจะไปเยียวยาและรักษาให้มันหายได้
แต่พริกไทยก็อาจมีส่วนช่วยให้หายปวดเมื่อยได้บ้าง
จะมีส่วนเล็กๆนิดนึงที่ได้จากพริกไทยทำให้เลือดลมเนี่ยไหลได้ดีขึ้น การขับลมจากในกระแสเลือดออกไปมันก็ทำให้การปวดเมื่อยลดน้อยลงได้ แต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการปวดหลังโดยไม่ต้องผ่าตัด
สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายอาจช่วยให้กินพริกไทยได้ง่ายขึ้นและผมลองดื่มแล้วรสชาติก็ไม่เลวนะครับแต่ผู้ที่มีอาการปวดหลังควรตรวจหาสาเหตุแล้วรักษาให้ตรงจุดดีกว่าครับสรุปแล้วเรื่องน้ำมะพร้าวผสมพริกไทยแก้ปวดหลังนี่เป็นอย่างไรครับ
มั่วอย่าแชร์ค่ะ
มั่วจะแชร์ครับ
ไม่ว่าอย่างไรน้ำมะพร้าวก็มีประโยชน์และช่วยแก้กระหายได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์